สวัสดีครับ ผมเอ็ม รถซิ่งไทยแลนด์นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราพาเพื่อนๆมาดูเจ้าคันนี้เลยครับ เป็น Revo เทอร์โบ 5 ลูกจากระยองนะครับต้องบอกเลยว่าสำหรับคันนี้เนี่ยแคล้วคลาดกับเรามาหลายครั้งมากนะครับเพราะว่าผมตั้งใจที่จะมาถ่ายรีวิวแบบเจาะลึกเนี่ยหลายรอบมากนะครับแต่ก็ไม่ได้เจอกับพี่ต๊อดสักทีนะครับวันนี้ครับเราเลยพามารีวิวกันแบบเจาะลึกกันนะครับแล้วก็ตอนนี้ครับพี่ต๊อดอยู่ในรถแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปเจอพี่ต๊อดก่อนดีกว่าสวัสดีครับพี่ต๊อด
อ้าวสวัสดีครับดีเลยครับโอ้
ทำอะไรอยู่ครับพี่
ฝึกเล่นเกจอยู่ครับ
เล่นเกจ เดี๋ยวนี้เกจนี่ต้องเล่นด้วยเหรอต้องฝึกด้วยเหรอ
โอ้โหดูลูกเล่นเนี่ยครับ
ตัวนี้เหรอ
ใช่
อ๋อตัวนี้นี่เป็นตัว Raceone
ใช่ Raceone ครับ
ผมก็ใช้อยู่
ใช่ไหม
ใช่ใช่พอลองแล้วเป็นไงพี่
เนี่ยครับเอามาลองว่าจะมาขาย
ครับ
แล้วลูกเล่นก็เยอะนะครับแล้วก็มีการบอกค่าเพียบเลยนี่
ครับ
ดู
อ๋อ
วัด
ค่าอยู่ด้านหลัง
ใช่วัดโวลต์วัดน้ำนะครับ
ครับ ครับ
วัดรอบนะครับวัดแรงดันมันเครื่องนะครับ
ครับ
เบรกอัตราการสิ้นเปลืองของน้ำมันนะครับมันมีมาให้ครบครันนะครับเทอร์โบมีหมดเลยครับ
ครับเทอร์โบนี่ก็เป็นพวก boost
ใช่พวก boost ครับ
นะครับเพราะผมใส่อยู่ในแคมรี่เนี่ยอย่างถ้าเกิดว่าเป็นรถบางรุ่นที่ถ้าเกิดไม่มีเทอร์โบไม่อะไรเงี้ยเขาก็จะไม่แสดงค่า
ใช่ใช่ใช่ครับครับ
นะครับ แล้วก็ต้องบอกก่อนว่าผมลองกับรถบางรุ่นแล้ว
ครับ อ่า
ก็คือมันแล้วแต่ว่าอุปกรณ์ที่มันออกมาที่ OBD เนี่ย
ใช่
มันจะแสดงค่าอะไรมาบ้าง
ไม่ใช่จริงๆเนี่ยครับรถมันมีมาให้แล้วก็จริงแต่ มันจะโชว์ก็เมื่อตอนที่มันขับไม่ได้แล้ว
ใช่ใช่
อันนี้เรื่องจริงที่บอกก่อนว่าเฮ้ยพี่จะซื้อทำไมวะติดเกจความร้อนเฮ้ยพี่ความร้อนก็มีมานะแต่มันโชว์
มันต้องแดงอ่ะ
มึงแดงแล้วมึงขับไม่ได้แล้วแต่นี่มันจะมีบอกว่าเฮ้ยเนี่ยมันอุณหภูมิขนาดนี้แล้วนะมันจะเตือนนะอันนี้มัน
<laughs> ใช่ใช่ ครับ
alarm ได้ด้วยนะครับ มันเตือนว่าเฮ้ยคุณสมควรพักนะสมมุติว่าเรา100เนี่ยเครื่องมันโชว์แล้วคุณขับไม่ได้แล้วคุณต้องจอดแต่สมมติคุณไปจอดตรงไหนอะเลยปั๊มไปแล้วจอดกลางป่ากลางเขา
ครับ อ๋อ
อันนี้คือข้อดีของเกจเดี๋ยวจะหาเกจมันซื้อไปทำไมคือเรื่องนี้
ครับ เดี๋ยวบางคนก็จะพูดไงอย่างที่พี่บอกว่าในรถเนี่ยก็จะมีบอกนู่นบอกนี่อยู่แล้วอุณหภูมิผมต้องบอกก่อนเขาบอกมาเป็นแบบว่าแค่ระดับกะ
ครับ ใช่
แต่เนี้ยบอกมาเป็นตัวเลข
ดิจิตอลใช่ครับมันมีดิจิตอลเป็นตัวเลขบอกใช่
บอกเป็น จุดทศนิยม
ใช่ใช่มันละเอียดกว่า
มันละเอียดกว่า อย่างอันเนี้ยเนี่ยอย่างพวกอุณหภูมิน้ำอย่างที่พี่เขาบอกอะ
ครับ
เราสามารถตั้งค่าได้
ใช่
ว่าเราอยากให้มันเตือนที่อุณหภูมิเท่าไหร่
ใช่ใช่ใช่ครับ
ไม่ต้องรอให้ถึงขนาดว่าเดือดจัดแล้วค่อยเตือน
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
นะครับอันนี้เนี่ยมี alarm มีในเรื่องของแบบเขาเรียก shift light
shift light ใช่ครับ
ตั้งค่าได้ว่าอยากให้รอบแค่ไหน
alarm ตอนไหนใช่ alarm ไปไหน
อยากให้อุณหภูมิน้ำเตือนตอนไหน
ใช่
นะครับสามารถตั้งได้หมดเลย
ใช่ใช่
คืออันนี้คือเฟี้ยวมากนะครับเสียบทาง
อ่า
OBD
OBD ครับ OBD เราไม่ต้องตัดต่อสายก็เนี่ยครับเสียบนี่
โคตรง่าย ครับ
อันเดียวก็คือดับเลย
ใช้ได้เลย
ดับได้เลยใช่ครับแล้วเสียบ
นะครับ
ก็ติดเลยครับง่ายง่ายง่าย
นะครับ แล้วก็จะมี GPS ด้วย
GPS ใช่ครับ
นะครับเรื่องของทิศเหนือทิศใต้ทิศอะไรเงี้ยก็คือออกหมด
ใช่นี่บอกเลยถูกต้องบอกเลย
ในส่วนของรถกระบะหรือว่ารถแต่งที่แต่งเยอะๆเนี่ยตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะแจ้งโค้ดได้แล้วก็ลบโค้ดได้ด้วย
อ่า ใช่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 เนี่ยอันนี้กำลังเล่นอยู่เนี่ยครับว่ามันลบโค้ดได้เนี่ยครับนี่ถือว่าโอเคในราคา1,990นี่ถือว่าโอเคนะตอบโจทย์ได้เลย
นะครับ ครับ ครับ นี่แล้วก็ที่สำคัญเลยวันนั้นที่ผมซื้อไปเนี่ยเวลาเราซื้อไปเสร็จปุ๊บแล้วถ้าเราไม่รู้เกี่ยวกับเรื่องของข้อมูลการติดตั้งหรือว่าข้อมูลของรายละเอียดพวกนี้เนี่ย
อ่าฮะอ่าฮะ
เขามีไลน์นะ
มีไลน์แอด
มีเป็นช่องทางทางไลน์แอดนี่นะครับเป็น
นะครับ
Race One Service นะครับเรา
อ๋อ
แอดเข้าไป
ครับ
แล้วเขาก็จะมีทีมงานเนี่ยคอยที่จะแบบว่ามาให้ข้อมูลเกี่ยวกับการติดตั้งเกี่ยวกับรายละเอียดพวกนี้อันนี้ยังไม่รู้
อ๋อ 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 ยังไม่รู้เพิ่งนั่งเล่นอยู่เนี่ยนั่งเล่นอยู่เลยเอาแต่ตัวมันเล่นอย่างเดียวเลย
ครับ นี่แล้วก็เรื่องของนี่ด้วย warranty 3 ปี
อ๋อนี่คือตัว warranty 3 ปี
นะครับแล้วก็มีเงินให้อีก 30,000 บาทเป็นเงินประกันถ้าเกิดว่ามีปัญหาจาก OBD2
เพราะตอนซื้อเขาก็บอกมาเหมือนกัน
ของพี่รู้แล้ว
ใช่ครับอันนี้เขาก็บอกมา
อันนี้คือแบบรายละเอียดแน่นมากนะครับอุ้ยอันนี้แสดงว่าเลือกของดีมาขาย
ครับ ครับครับคือเราต้องมาลองเล่นว่าพอเราขายลูกค้ามันดีจริงเราต้องขายครับ
ครับ เดี๋ยวดูหน้าตาหน่อยพี่
นะ
นี่อันนี้คือหน้าตาของมัน
ใช่ครับ
นะครับ อันนี้คือปรับเปลี่ยนได้ใช่ป่ะมีหลายหน้านะครับ
ใช่ครับ มีหลายหน้าใช่ครับ
อันนี้คือเปลี่ยนข้อมูลข้างในนะครับอันนี้คือเปลี่ยนหน้าตามัน
เปลี่ยน อันนี้เปลี่ยนหน้าเปลี่ยนหน้าเราอยากให้เอาหน้าเนี่ยมาไว้หน้านี้ใช่ไหมเราชอบหน้านี้
ครับ
เราต้องการเปลี่ยนนี่ภูเขา ต้องการเปลี่ยนนี่ครับทิศเห็นไหม
ทิศเหนือ
ให้มาอยู่หน้านี้ก็ได้นะครับนี่นะครับ
ครับ เราเลือกข้อมูลที่จำเป็นมาไว้ได้
เลือกข้อมูลได้ใช่ครับจะตรงไหนก็ได้เห็นไหมครับนี่เลือกข้อมูลที่จำเป็นได้เลยนี่ก็เลือกหน้าไปเรื่อยๆมีหน้าให้บอกหลายหน้าครับ
ครับ ครับ
ซื้อมาอันเดียวคุ้ม
เฮ้ยแต่อันเนี้ยผมแอบเห็นพี่ติด2ตัวเลยเหรอ
ใช่ครับเพราะวันนี้รถผมมาเป็นรถโชว์
ครับ
รถมันออกงานโชว์บ่อยก็จะเลือกทรงที่มันดูสวยงามมันจะเข้าพวกได้อย่างผมรถผมมันโบ5ลูกใช่ไหมครับ การดูแลต้องละเอียดขึ้นตัวต่อตัวครับก็ต้อง
อันนี้เดี๋ยวพี่ก็เก็บสายไฟปกติแต่อันนี้คือกำลังลองก็เลยเอาดึงออกมาให้ใช้งานง่ายๆ
ใช่ใช่ ใช่ ใช่ครับไม่นั้นถ้าติดตรงเนี้ยมันเล่นยากคือก็นั่นหมายความว่าก่อนคนจะติดตั้งครับคุณสามารถเสียบเล่นได้เลย
แล้วลองเล่นดูก่อนลองเล่นดูก่อน
ใช่ใช่ครับอันนี้โยงเลยเพราะว่าระบบของที่รถแข่งรถแต่งมันมีเยอะก็เสียบนี่เลยครับ
ครับ
OBD นี่เลย
แต่อันนี้ของพี่ก็ต้องมีปลั๊กพ่วงใช่ไหมใช้สอง
ใช่ครับทั้งคันของผมทั้งหมดอ่ะมันเป็น OBD หมดเลย
อ๋อ
นั้นหมายความว่ามันต้องมีประมาณ8สาย8สายเยอะเยอะครับเยอะครับ
แต่เดี๋ยวนี้มันบอกหมดแล้วนะคือ OBD เนี่ยคือสามารถที่จะบอกข้อมูลรายละเอียดเกี่ยวกับรถได้เกือบทุกอย่าง
ทุกอย่างคืออันนี้จะบอกให้นะครับเป็นเบื้องต้น
นะครับ ครับ
เพื่อที่เรากันหนึ่งไม่ต้องการให้ร้านทั่วไปหลอกเราได้บางทีรถอยู่ดีขับแล้วดับ
ครับ
นี่ดูได้เลยว่าแบตไม่ชาร์จ
อ๋อ
นี่มันจะบอกครับ
นี่บอกแบต
ถ้าอันนี้ 13กว่าเนี่ยกำลังกระตุกเนี่ยหมายความว่าแบตมันชาร์จอยู่
ครับ ครับ
รถดับอยู่ดีเขาบอกเฮ้ยเครื่องพังด้วยเนี่ยไม่ใช่ครับเรารู้ได้เลยว่าเฮ้ย สตาร์ทแล้ว
เดี๋ยวโดนหลอก
อันนี้ก็กันไม่ได้ครับนะแล้วก็ดูเบื้องต้นได้เลยอันนี้ก็ดีแล้วก็
อ๋อ ครับ
โวลต์ต่ำ
ครับ
เราดับเครื่องปุ๊บปกติมันต้องมี12โวลต์ที่แบตมันชอบเสื่อมแบตชอบหมดถ้ามันขึ้น11โวลต์
เรียบร้อยไปแล้ว <laughs>
เรียบร้อยใช่ไปแล้วหรือว่ามันเก็บไฟไม่อยู่ พวกนี้ครับเนี่ยพอสักพักแบตมันเริ่มหายลงหายลงเรารู้แล้ว
ครับ อ๋อโอเค
รู้เบื้องต้นเลยใช่ครับ
ของเล่นแน่นมากนะครับเฮ้ยเดี๋ยวเราไปดูรถกันดีกว่าพี่คันนี้เนี่ยบอกเลยว่าเพื่อนๆเนี่ยอยากที่จะดูกันมานานแล้ว
<laughs> ได้ครับได้ครับ
นะครับส่วนสำหรับใครอยากที่จะสั่งตัวนี้นะครับผมสั่งมาจากเพจ Facebook นะครับเป็น RACE 1 Thailand แล้วก็เป็น Line แอดนะครับ @race1.th นะครับส่วนเบอร์โทรนะครับเป็นเบอร์โทร 0924625811 นะครับหรือว่าจะติดต่อที่พี่ต๊อดก็ได้
ได้ครับได้ครับ
นะครับโอเคถ้างั้นเดี๋ยวไปดูรถกันดีกว่าพี่
ได้ได้ได้
นะครับวันนี้มาตอนพี่ต๊อดกำลังยุ่งๆอยู่เลย
มาไม่บอกเลยไม่บอกไม่กล่าวนะครับ
นะครับ นี่เลยก็ตะกี้เนี่ยเราก็ได้เห็นของเล่นพี่ต๊อดแล้วกำลังจะเอามาขายที่ร้าน
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
นะครับแล้วก็รถคันนี้ต้องบอกเลยว่าตอนนี้กระแสดังมากๆเพราะว่าเขาออกทีวีด้วยอะ
ครับ ใช่ครับใช่ครับนั่น
นะครับเป็นพรีเซนเตอร์โฆษณาของโตโยต้าเลย
ใช่ครับโตโยต้าใหญ่เลยครับ
เพราะปกติเนี่ยโฆษณาเราก็จะโฆษณาทาง Facebook อะไรอย่างนี้
ใช่ครับใช่ครับ
ตอนนี้โฆษณา TVC เขาเรียก TVC
ใช่ใช่ TVC ครับ
นะครับแล้วก็ตามบิลบอร์ดที่อยู่ในเมืองในกรุงเทพ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ขับรถผ่านไปเห็นเลย
ใช่ครับของพวกซันนี่อยู่พวกซันนี่ใช่ไหมครับ
นะครับดังมากๆใช่ใช่ใช่
ซันนี่
นะครับอย่างคันนี้เนี่ยพี่เป็น Revo ตัว Z Edition
ใช่ครับปี2021
ถูกไหม ตัวใหม่ล่าสุดเลยถึงว่าเขาถึงเอาไปโฆษณาเลย
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
นะครับ ตอนนั้นเราเคยเห็นกันไปรอบหนึ่ง
ครับ
โฉมนั้นเนี่ยเป็นโฉมนี้ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ
คนละโฉม
ใช่ครับคนละโฉม
ตอนนั้นเป็นสีบอลด้วย
ใช่เป็นสีบอลครับอันนี้มาตรฐานเดิมๆเลยเป็นสีเดิมจากโรงงาน
นะครับ ครับ อ๋อและนี่คือศาสตร์ใหม่ทั้งคัน
ศาสตร์ใหม่ทั้งคันเปลี่ยนใหม่ทั้งคันครับ
นะครับ เทอร์โบเนี่ยก็คือ
เปลี่ยนเลเวลใหม่ทั้งหมดเหมือนกันใช่ครับคราวที่แล้วมันเป็นกุชชี่
เปลี่ยน step เลย เป็นลายกุชชี่
ใช่ครับกุชชี่ belt กุชชี่ belt
นะครับ นี่อันนี้ด้านหน้าได้ทำอะไรครับบ้างพี่
ด้านหน้าก็เปลี่ยนยกหน้าใหม่ทั้งหมดครับ
ครับ
ครับยกหน้าใหม่ไฟใหม่ทั้งหมดฮะ
อ๋อคือตั้งแต่กันชนกระจังหน้า
ใช่ใช่ครับยกใหม่ไฟหน้าใหม่หมดเลยครับ
ไฟหน้านี่เป็นของตัวสูง
ใช่ครับตัวสูง
นะครับแล้วก็จัดทรงผมอยากที่จะแบบให้ดูทรงของรถคันนี้มากๆนะครับคันนี้นี่ทรงเนี่ย
ครับ
มันเป็นเขาเรียกมันเป็นแนวไหนพี่
ถ้าจริงๆสำหรับผมอะมันเป็นแนว
ครับ
90 เป็นยุค 90 ครับ
อย่างรถเก๋งเขาจะแต่งทรงประมาณนี้
ใช่ครับใช่ครับ
นะครับ
fitment
ใช่ไหม
ใช่ครับ
คือดู fitment คำว่า fitment นี่คือแบบระยะการใช้งานการโหลด
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
อันนี้ล้อหุบ
ครับล้อหุบเป็นแนวล้อหุบ
ปกติรถกระบะทั่วไปจะล้อยื่น
แต่ล้อยื่นใช่ครับล้อยื่นครับผมล้อหุบเสมอเสมอซุ้มล้อ
นะครับ ครับอย่างหุบแบบนี้พี่ต้องแบบ modify อะไรกับช่วงล่างบ้างไหม
โอ้ก็ตัดปีกนกเว้าคัสซีด้านล่างด้านหน้านะครับ
ฮะ ครับ
แล้วก็สร้างปีกนกขึ้นมาใหม่ให้เพื่อให้ระยะเลี้ยวได้เต็มที่
ครับ
ครับเพราะรถมันเตี้ยลงนะครับ
ต้องมีการเว้าชัดซีด้วย
ใช่ครับแล้วก็ตั้งฐานตัวยึด โช้คใหม่เพราะไม่นั้นมันจะกินยางใช่ไหมครับเพราะถ้ายิ่งโหลดมากมันจะแบะขึ้นเยอะครับต้องตั้งฐานใหม่
ครับ ก็คือทำให้ตอนนี้ยางตรง
ใช่ครับยางตรงครับ
โอ้โหแล้วอมมาขนาดนี้คือเลี้ยวได้สุดสองฝั่ง
เลี้ยวที่สุดทั้งสองฝั่งถูกต้องครับ
ไม่ง่ายนะทีแรกเรานึกว่าแบบแค่ปรับโหลดอะไรอย่างเงี้ยก็ได้แล้วไม่ได้
ครับ ไม่ได้ไม่ได้ครับ
โอ้โห
แล้วก็ฐานเกียร์รุ่นรีโวจะเป็นฐานเกียร์เตี้ย
ครับ
ต้องตัดฐานเกียร์ย้ายฐานเกียร์ขึ้นมาไว้ด้านบนใหม่
โอ้โหฐานเกียร์คือตัวรับฐาน
รับเกียร์ใช่ครับใช่ครับ
ต้องย้ายเหรอ
ต้องย้ายครับเพราะว่ามันรุ่นนี้มันเตี้ยมาก
ครับโอ้โห
มันไม่เหมือนพวก D-Max มันอยู่ด้านบน
ครับ
ก็ตัดฐานด้านล่างย้ายขึ้นมาด้านบนแทน
อ๋อโหไม่ง่ายเลยนะ
ไม่ได้มันเตี้ยมันใช่ครับ
อันนี้ใช้เวลานานไหมพี่อย่างทำข้างหน้า
โอ้โหเป็นปีแล้วมันคือมันทำเข้าทำออกครับ
อย่างนี้สมควรไหมเหมาะกับการที่ทำเป็นรถใช้งานประจำวันไหม
โอ้ไม่เหมาะไม่เหมาะครับไม่เหมาะแต่ก็ยังใช้งานได้ขับ
ไม่เหมาะใช่ไหม
ขับได้อะไรได้อยู่ครับ
ถ้าใครจะทำเป็นรถโชว์ออกแบบอาทิตย์ละครั้งเดือนละครั้งได้
ได้ครับออก meeting อะไรเงี้ยครับใช่ครับ
ใช่ไหมแต่ถ้าจะแบบใช้งานทุกวันไม่แนะนำ
เอาเหนื่อยเหนื่อยครับเหนื่อยแต่อย่างว่าอย่างผมก็ขับรถแต่งทุกคันอยู่แล้วรถใช้งานผมทุกคันก็เป็นรถแต่ง
<laughs> ครับ แต่จริงๆอ่ะผมเห็นหลายคนนะอย่างรถเก๋งหรือว่ารถสไตล์ฟลัด
ครับ
บางคนเนี่ยก็ขับสไตล์ฟลัดใช้งานทุกวัน
ก็ใช้งานถูกต้องครับคือมันอยู่ที่ใจเอางี้ดีกว่าความรักของเรามากกว่าครับ
ครับ
มันมีความลำบากอยู่แล้ว ก่อนจะเข้ามาในวงการนี้คุณต้องถามใจตัวเองก่อนว่ารักหรือเปล่า
<laughs> ไหวไหมไหวไหม
ใช่ไหวหรือเปล่ารักหรือเปล่า
นะครับ แล้วแต่คนแต่อย่างที่บอกถ้าใครที่ชอบสไตล์นี้จริงๆขับได้เพราะความสูงเขาจริงๆคือไม่ได้เตี้ยมากนะครับอย่างระยะเนี่ยคือปกติเหมือนรถเก๋งเนี่ย
ใช่ครับ มี ใช้งานถูกต้องครับถูกต้องครับเหมือนกันแต่แค่ว่าอย่างที่บอกครับรีโวฐานล่างมันเตี้ยต้องย้ายขึ้นมาข้างบนครับ
นะครับ ครับ นะครับแล้วก็ล้อแม็กอันนี้ใช้เป็นขอบ18ใช่ไหมพี่
ใช่ครับขอ18
ยาง2 3 5 40 18นะครับ
ใช่ ใช่ครับ
เบรกเป็นของอะไรพี่
เอ็นตอสครับ
เอ็นตอน
เอ็นตอสเลยครับ
<laughs> เฮ้ยแต่จานสวยเลยอันนี้คือเป็นจานขนาดเท่าไหร่พี่
ครับ แจของเป็นแจของเอ็นเลสแท้ครับ
อ๋อแต่มาเปลี่ยนปั๊ม
320ใช่ครับ
ครับ นี่แล้วก็มีลิ้นด้วย
ครับ
ด้านข้างอันนี้เขาไม่เรียกลิ้นเนี่ยเรียกสเกิร์ต
สเกิร์ตข้างใช่ครับ
นี่แล้วก็ล้อหลังก็เหมือนกันล้อหลังก็ไม่ยื่นออกมา
ใช่ครับพอดีซุ้มครับ
อันนี้อย่างเวลาจะทำให้มันพอดีซุ้มอย่างนี้เราต้องทำอะไรกับตัวไอ้นี่ไหมพี่เพลา
ไม่ต้องครับแต่ เสียอย่างเดียวคือหนึ่งอย่างผมเปลี่ยนแม็กนะครับฟาจะได้แม็กให้พอดีเนี่ย
อ๋อ
ก็โดนไป วงนี้น่าจะปันวงที่8ที่8ที่9ถ้าจำไม่ผิด
ต้องเรื่องออฟเซ็ต
ถูกต้องครับเลือกออฟเซ็ตเลือกออฟเซ็ตยางเนี่ยก็น่าจะประมาณ
ครับ
4-5 เส้นมาขนาดยางครับ <laughs> เพราะว่าทุกอย่างมันถึงเรียกว่า fitment ไงครับมันต้องพอดีทุกอย่างครับ
ครับ เนี่ยมันเป๊ะเลยนะ
ใช่ครับใช่ครับ
ถ้าดูตามมืออย่างนี้คือเป๊ะเลยนะอันนี้กว้างเท่าไหร่พี่ล้อ
ใช่ ใช่ครับ 11 นิ้วครึ่ง
กว้าง11 นิ้วครึ่งด้วย
ถือแม็กกว้างครับแม็กกว้างแม็กกว้างแต่ออฟน้อยหุบเข้าไปข้างในแทนใช่ครับ
ใช่ ยางเป็น315 30 18นะครับ
ครับ ครับถ้า315ส่วนใหญ่ก็ต้องคิดแล้วครับ315มันต้องสุดตารางต้องกว้างแล้วครับ
กว้าง ปกติถ้า315ในรถทั่วไปนี้ออกมาเกือบคืบอ่ะ
ใช่ใช่แต่ของผมหายเข้าในแทนครับ
โหนี่คือทรงสวยมากสำหรับคันนี้ต้องบอกเลยว่าถ้าใครเห็นตัวจริงยิ่งต้องบอกว่าสวย
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็โชคดีด้วยแหละที่โป่งมันใหญ่
ใช่ผมโชคดีมากครับโชคดีมาก
ถ้าเป็นตัวโป่งที่แบบว่าเป็นตัวก่อนหน้านี้ edition ตัวก่อน
มันก็ <laughs> จะ
มันคงต้องยื่น
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
หรือไม่ก็ต้องหาร้อยใส่ยากเลย
ใช่ครับใช่ครับ
นะครับด้านหลังงานค้ำนะครับเมื่อคราวที่แล้วจำได้ว่าเป็นสีทองปะ
ครับ สีทองใช่ครับ
เป็นไดทองอันนี้คือชุดเดิมปะ
ใช่ครับได้ครับ ชุดเดิม
แต่ทำสีใหม่
แต่ทำสีใหม่ครับ
นะครับ
เอาให้มันแดงตัดดำ
สมมติถ้าลูกค้ามีเป็นสีทองอยู่แล้วเบื่อ
ได้ครับครับ
อยากที่จะมาทำ
ก็มาทำสี power coat ใหม่
แพงไหมพี่สมมติค้ำเส้นหนึ่ง
อันนี้ที่ทำทั้งหมดอ่ะมัน10,000 กว่าบาทกับ20,000เพราะต้องใช้ตู้ใหญ่
แต่ถ้าเกิดเป็นแท่งๆอย่างสมมติค้ำเส้นเดียว
ต้องมันได้แค่นี้ตู้เล็กคือไม่แพง
อ๋อ
อันนี้มันตู้ใหญ่
นะครับนี่อย่างคันนี้ เครื่องยนต์อย่างที่เห็นไปแล้วว่าเขาเก็บ
ครับ
ด้านหลังก็เลยย้ายหม้อน้ำย้ายแผงแอร์มานะครับอย่างหม้อน้ำอันนี้ทำลวดลาย
ใช่ครับ ใช่ครับลวดลายเป็น
อันนี้เป็นทำสีเหรอพี่
ใช่ครับใช่ครับ
เห็นเมื่อก่อนรอบที่แล้วทำเป็นสติกเกอร์
เป็นลวดลาย ลวดให้แล้วเป็นกุชชี่
เป็นสติกเกอร์ใช่ไหม
จะเป็นสติ๊กเกอร์ครับสติ๊กเกอร์แล้วก็ทำสีครอบไปทีหนึ่ง
ครับ
สติ๊กเกอร์เข้าไปทีหนึ่ง
แต่รอบนี้คือทำสีหมดเลย
ทำสีหมดเลยครับแล้วก็เล่นลวดลายเล่นมีให้เล่นมิติขึ้นมาแทน
นะครับ อันนี้พี่ต๊อดไล่สีทำสีเองเลย
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
โอ้โหต้องบอกเลยว่าตอนนี้ของพี่ต๊อดเขาทำแบบครบวงจร ทำคลัตช์ทำ
ยกคาร์ดด้วยครับ
ยกคลัตช์ทำเปลี่ยนเบรกเปลี่ยนอะไรทุกอย่างหมดเลย
ยกคาร์ด เปลี่ยนเบรกใช่ครับก็เป็นดูแลเบื้องต้นทั้งหมดครับ
ช่วงล่าง
ช่วงล่างทั้งหมดครับเป็นเบื้องต้นครับ
นะครับ นี่โอเคนี่แล้วก็ด้านข้างก็อย่างที่เห็นไปนะครับคือแบบว่าเพียบพร้อมจริงๆอย่างที่ด้านในเราจะเห็นไปแล้วว่ามีเกจจริงๆเกจก็จะมี2ตัวเบาะเป็นคาร์บอน
ครับ ใช่ ครับคาร์บอนแท้ครับ
นะครับเป็นเบาะคาร์บอนแท้
ครับ
แล้วก็ด้านในเนี่ยก็คือเป็นสไตล์แบบรถ circuit
ครับ
นะครับเป็นสไตล์รถ circuit แล้วก็พวงมาลัยเห็นไหมอันนี้เรียกพวงมาลัยไม่ได้ พวงมาแฮนด์
แฮนด์ พวงมาแฮนด์นี่คือพวงมาแฮนด์
พวงมาแฮนด์นะครับของเล่นเขาจะเยอะมากนะครับ
เพราะนี้มันเป็นออกงานโชว์ครับเพราะตอนนี้ก็มีมาเลเซียที่จะต้องไปคือตอนนี้เป็นมาเลเซียแต่มาเลเซียก็หมดโควิดก่อนครับเพราะมาเลเซียนะจ่ายค่าเดินทางจ่ายทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว
ครับ อ๋อ ครับ ครับ
มาเลเซียก็2งานใหญ่ ครับแต่เขาก็ยังไม่ให้บอกว่าเป็นงานอะไรนะครับแล้วก็
อ๋อ เขายังไม่ได้บอกเราหรือว่าเขาไม่ให้บอก
เขายังไม่ให้บอกครับยังไม่ให้บอกขอเก็บไว้ก่อนแล้วก็สป.ลาวสป.ลาวก็เป็นงานใหญ่ของเขามอเตอร์โชว์ใหญ่ใช่งานใหญ่ครับ
อ๋อ ฮะ ครับครับ งานที่เราเคยไปใช่ไหม ครับ
สป.ลาวซื้อตัวไว้2งานมันมีมอเตอร์โชว์เอ็กโป2 งานนะครับ
ครับ โอ้ ครับ อืม
แล้วก็กัมพูชาแต่กัมพูชายังคุยกันไม่จบ
<laughs> ครับ
ยังเคลียร์กันไม่จบ
อ๋อครับอย่างนี้เขาก็เรียกว่า
เรื่องค่าเดินทางเนี่ยครับ ครับ
go inter ดิ
ก็โชคดี ก็ go inter ไหมก็แค่ go inter ในภาคเราครับ
ในภูมิภาคเราก็ถือว่าเยอะแล้วนะ
ในภูมิภาคของเอเชีย
ครับ
ครับก็ถือถามว่าประสบความสำเร็จในชีวิตไหมคือครั้งหนึ่งจากเด็กน้อย
ครับ
ที่ความใฝ่ฝันว่าจะได้มีรถ
ครับ
กับเขานะครับมันก็ที่สุดกับความฝันแล้วครับ
นะครับเพราะจริงยิ่งตอนนี้เนี่ยผมเข้าไปดูเพจพี่ต๊อดนะ คือพี่ต๊อดรีวิวของเก่งมากพอรีวิวอะไรก็แล้วแต่คนต้องซื้อ
โอ้โห ครับ ครับ
อย่างเมื่อใครแล้วรีวิวน้ำยาเช็ดยางน้ำยาขัดรถ
ครับ ขัดใจยางใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
โอ้ยออเดอร์มาเต็ม
ครับ
วันก่อนรีวิวคลัตช์
เลเทคครับ
นะครับก็คนก็แบบชอบเลยผมว่าเดี๋ยวรอบเนี้ยรีวิวเกจไปเดี๋ยวคนต้องเข้ามาสั่งซื้อเกจเยอะแน่เลย
ก็ ครับ ครับก็ก่อนอย่างที่บอกครับก่อนที่ผมจะทำผมขอรีวิวก่อนผมยอมขาดทุนก่อน
ครับ ครับ
คืออย่างเขาอะไรไม่รีวิวผมต้องลองทดลองใช้เองกับตัวเราก่อน
คือรีวิวใช้งานจริง
ใช่ครับใช่ครับผมไม่ใช่วิศวะคือ เราเอาเข้าใจง่ายๆอย่างที่เขาบอกมาให้มันขนาดไหนได้เราก็อยากรู้ไงครับว่ามันเป็นยังไงเราก็หาวิธีการรีวิวที่มันเข้าใจง่ายสำหรับเราใช่ไหมครับไม่ใช่ว่าอยู่ดีเราไปรีวิวอลังการผม
ครับ อันนี้แสดงว่าเป็นเอกลักษณ์ของพี่ที่แบบว่าคนดูพี่แล้วเข้าใจง่าย
อ่ะน่าใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
นะครับ อันนี้คือเป็นพี่เลยอะ
ขัดผมพูดไม่ค่อยรู้เรื่องนะพูดไวๆนะ
อย่างคลิปนี้เราสองคนอาจจะมีพูดแบบชนกันชนกันชนกันเพราะเราสองคนพูดเก่งกันทั้งคู่ แย่งกันพูด
แย่งกันพูดแย่งกันพูด
นะครับโอเคถ้างั้นเดี๋ยวมาดูเครื่องยนต์พี่เครื่องยนต์อันนี้เป็นเครื่องยนต์ขนาดเท่าไหร่นะ 2.4
2.4 ครับ 2.4
นะครับแล้วโมอะไรด้านในปะ
นิดหน่อยครับอันนี้ขอเก็บเป็นความลับอันนิดหน่อย
นิดหน่อย มันต้องโมถูกไหมเพราะไม่งั้นเนี่ยมันจะปั่นเทอร์โบ5ลูกไม่ได้
ไม่ไหวใช่ครับใช่ครับใช่ครับเพราะของผมน่าจะเป็นคันแรกๆที่ขับได้ครับแล้วขับเดินทางได้คือไปลงไปลาก็ขับ
นะครับ ครับ
อะไรประเทศเขาไงครับ
อย่างนี้สมมติถ้าจะขับไปแบบเห็นบอกมีสาขาชลบุรีจะขับไปชลบุรี
ก็ไปโชว์ก็ขับได้เลยครับ
ขับได้เลย
ขับได้เลยถูกต้องครับ
นะครับ boost มี torque มี
boost มี torque มีถูกต้องครับขับไม่เหนื่อยแต่ไม่ใช่ว่าแรงแข่งกับรถอะไรก็ได้ไม่ใช่ครับแต่ไม่ขับไม่เหนื่อยแบบเหยียบอื้อไม่มาไหมครับก็คือขับได้ปกติ
นะครับ ครับ ครับ ก็คือแรงเหมือนรถบ้านอ่ะ 200แรงม้ามีแน่นอน
มาใช่ใช่ ประมาณมีแน่นอนครับ200 กว่ามา
นะครับอย่างอันนี้เทอร์โบทำงานไงพี่อันนี้4ลูกแรกเป็นเทอร์โบอะไร
3,000 ปากซีซี
ครับเป็น 3,000 ปากซีซี
ใช่ครับ ใช่ครับโมไส้ในเล็กน้อย
ครับตัวนี้เป็น
F55
F5
ใช่ครับ
นะครับอย่างตัวนี้ทำงานไงพี่ดูดอันนี้ก่อนปะ
ใช่ครับดูดอันนี้เข้ามาเพื่อที่เข้ามาอินเตอร์เล็ก
มีอินเตอร์2ลูกเหรอ
ใช่ครับอันนี้มีอินเตอร์2ลูก
อ๋อ
มีอินเตอร์เล็ก1ลูกครับอินเตอ
เข้าอินเตอร์เล็กก่อน
ร์เล็กอินเตอร์รวมก่อนครับแล้วก็มาอัดตัวนี้
ครับ อ๋อ
ตัวนี้ก็กระจายเข้ามาอินเตอร์ใหญ่
อ๋อ
อินเตอร์ใหญ่ก็เข้ามาอัดเข้ามาในนี้ครับ
ครับ
กำลังเครื่องก็ออกมาอันนี้ก็ดูดทิ้งไปครับ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนฝั่งนี้นี่เป็น header
ใช่ครับ
ปกติเราจะเห็น header เป็นท่อ
เป็นท่อครับมันไม่พอปล่อยครับ
ครับ
ครับเพราะมันมาเยอะจะต้องเป็น header ที่รวม
อันนี้คือรวมกันเลยข้างในคือรวมเป็นห้องเดียวกัน
เพื่อ ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ มีห้องซ่อน
ครับ
แล้วก็จะมีห้องสลับ
โอ้โห
เพื่อที่มันจะได้ เข้า balance กับตัวนี้ให้ได้ครับถ้าห้องใดห้องหนึ่งออกมา
ครับ ครับ
เข้าปะทะนี่เต็มๆ
ไม่ได้
ถูกต้องมันจะมีหนึ่งห้องที่อยู่ใกล้ตัวนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
นั่นหมายความว่าลูกสูบนั้นจะทำงานหนัก
อ๋อคือมันต้องไล่แต่ละสูบให้มันไม่เท่ากัน
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับมันต้องเบี่ยงออก
แต่ละระยะ และนี่คือมันจะเห็นว่ามันเป็นกล่องเดียวกันรวมกัน
ครับ
ปกติเราเห็น header ยังไงเราก็ต้องเห็นที่มันจะเป็นแบบเป็นคนละอันน่ะเป็นเขา
เป็นเขาใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
อ๋ออันนี้เพิ่งจะเห็นที่แรกแบบนี้
ครับ
นะครับอันนี้งานมันเป็นไทเทป่ะพี่
ไทเทแท้ทั้งหมดครับอันนี้ไทเทแท้ทั้งหมดแต่เพราะหน้ารีโวเนี่ยเป็นผู้หญิงสวย
อ๋อ
หน้าหวานผมต้องการตัดความดุดันความดิบความเถื่อนเพิ่มเข้าไปให้เขาสังเกตรุ่นนี้ผมจะดูถ้าดูหน้านะใส่ฝาโปรงยิ้มเยิ้มหวานหวานแต่พอเปิดฝาโปรงมามันก็อีกโลกหนึ่งครับ
อืม หวานเลย ครับ อันนี้มันคืองานดิบของไทเท
ไทเทถูกต้องครับอันนี้มันยิงทราย
ยิงทรายแล้ว
ยิงทรายเพิ่มใช่ครับยิงทรายเพิ่มแล้วก็อัดเข้าไปเพิ่ม
อ๋อ ครับ ยิงทรายแล้วก็อัดเข้าไป
ครับ
อย่างอันนี้คือเก็บห้องเครื่องเก็บสายไฟเรียบร้อยหมดทุกอย่าง
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับเพราะรีโวจะเก็บสายไฟยากเซ็นเซอร์มันเยอะครับ
นะครับ แล้วก็แป๊บสังเกตแป๊บพี่เขา
ครับก็
ปกติเราก็เดี๋ยวนี้จะเห็นเป็นชุบโครเมียมใช่ไหม
ชุบทองเริ่มมาใช่ครับ
อันนี้เป็นชุบซิงค์ชุบทอง
ชุบทองชุบซิงค์ชุบทอง
นะครับ สีก็จะทำเหมือนตัว พัดลมหม้อน้ำด้านหลัง
ใช่ครับใช่ครับก็ยังเป็น
นะครับ
เอกลักษณ์ของ TOD คือเป็นสามสี
ครับ
เขียวเหลืองแดงอยู่แล้วครับ
เขียวเหลืองแดง
ใช่ครับของ TOD
นะครับ เรามาถ่ายกันนะคือเรามาตอนนั้น พี่ต๊อดก็ยังแบบยังไม่ได้ไป go inter จนเราไปลาวมาด้วยกันรอบนึง
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ตอนนี้โหกำลังจะไป3ประเทศ
ใช่ครับน่าจะขับไปด้วยครับที่ดูนะคราวที่แล้วผมมาขับ FK ขับจากนี่ไป 4,000 กิโลจากระยอง
ครับ
ไปสู่ใต้สุดของมาเลเซียก็ไปมาแล้วครับก็เอา FK
คือใต้บ้านเราเสร็จปุ๊บแล้วก็ไปใต้ของมาเลเซียอีกที
ใช่ครับใต้มาเลเซียอีกครับก็ข้ามไปกับสิงคโปร์แต่วันนั้นข้ามสิงคโปร์ไม่ได้เพราะเอกสารไม่ครบอะไรเนี่ยครับจำไม่ผิดนะ เวลาไม่พอเลยนะครับจำไม่ได้
ครับ
นานแล้ว
เพราะว่า FC ของเราอ่ะก็เป็น FC จากมาเลเซียจากลาวจากกัมพูชาเยอะนะคนที่เข้ามาดูเข้ามาคอมเมนต์
ใช่ครับใช่
นะครับแล้วก็งานของพี่ต๊อดเนี่ยนอกจากรถกระบะเขาก็จะมีพวกงานรถเก๋งอย่างเงี้ย
งานสร้าง
อันนี้คือรถอะไรพี่
สามดอครับ
เป็น3ดอ
ใช่ครับเป็นสามดอโค้งนะครับ
โอ้โหคือเหมือนกับคันที่เราเคยมาถ่าย
ใช่คันขาวใช่คันขาวครับ
แล้วก็คือเอาพื้นเข้ามาเหมือนเดิม
ใช่ครับ
นะครับแต่มันสั้นลงปะ
ใช่ครับตัดย่น body ลงมาอีกมัน80 85 เซน
ครับ
ครับเพื่อให้ body มันสั้น
ครับ
ครับ
แต่พวกช่วงล่างนี่คือยังเป็นของ
ใช่สามดอเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
เหมือนเดิมครับเหมือนเดิมครับ
เครื่องยนต์อันนี้
ก็ยังเป็นเทอร์โบเหมือนเดิมอาจจะเก่าหน่อยเพราะว่าตอนนี้คืออย่างบอกที่ว่ามันรถตัวเองไม่มีเวลาทำจอดอย่างเดียวเลยครับพอจะออกงานทีก็ไอ้ทีนึง
renovate ที
renovate ทีนึง
นะครับนี่แล้วอย่างข้างหน้าก็ทำมันเขี้ยว
ไปครับไปเขี้ยวกุดครับ
นะครับ นี่ก็ไปเก็บของที่มีมาใช้
เปล่าทุบเลยครับ
<laughs> ทุบเลยตั้งใจทุบเหรอ
ใช่ครับก็ถ้ามันเป็นเขี้ยวมันโดนกัดครับ
อ๋อ
มันของดีๆเลยครับแล้วก็ทุบให้มันแบบอยู่ในเฟรมที่มันโดน
เอาของดีๆมาทุบกันเลยทีเดียว
ใช่ครับ
นะครับแต่ทีนี้อย่างที่บอกว่ามันก็เป็นแบบว่าหลากหลายมิติเป็นมุมมองที่เราอยากที่จะมองออกมานะครับถ่ายทอดออกมา
ใช่
มีคันข้างหลังคันหนึ่งเปิดประทุนไปเลย
อันนั้นก็3ดอเหมือนกันครับอันนั้นเครื่องเดียวก็500,000 กว่าบาทครับ500,000 กว่า600,000
นะครับบริเวณด้านหลังนี่คือพี่ต๊อดใช้เป็น shop เหรอ
ใช่ครับเป็น shop เป็นงานสร้างครับก็จะมีพวกเนี้ยครับพวกรถสปอร์ตพวกนี้
มี RX-7
ใช่ครับ
นะครับ
เฮียง้วน
อ๋อเฮียง้วนอันนี้เอามาทำอะไรพี่
อันนี้รถแข่งก็มาสร้าง body ครับมาติดปีกมาจัดทรงใช่ครับอันนี้ก็มารถแข่ง
นะครับโอเคก็วันนี้เรามาเที่ยวกับพี่ต๊อดที่ระยองกันคร่าวๆนะครับต้องบอกเลยว่าตอนนี้หน้าร้านของพี่ต๊อดเขาก็ renovate ใหม่
ครับ renovate ใหม่
ถ้าใครอยากที่จะแบบมาเห็นความสวยงามของหน้าร้านก็เข้ามาได้เลย
ได้ครับ
แล้วก็เรื่องท่อเรื่องเกจวัดเรื่องช่วงล่างต่างๆที่นี่มีครบ
สวยงามใช่ครับใช่ครับ
ถ้าใครจะเข้ามาใช้บริการพี่ต๊อดสามารถติดต่อที่ช่องทางไหนได้บ้างพี่
ก็ถ้าเฟซส่วนตัวนะครับฝากติดตามเฟซส่วนตัวก็อัมพลศรีวชิระกุลนะครับ AMPON นะครับก็ขึ้นเลยครับเฟซร้านนะครับเพจร้านที่จะไปดูผลงานของผมนะครับก็ TOD นะครับ by ของแต่งวัยรุ่นนะครับอันนั้นเพจแท้จะอยู่ประมาณ 200,000 กว่าคนคนรีวิวดู4 ล้านกว่าคนนะครับมันจะมีคนดูอยู่4 ล้านกว่าคนนะครับ
เยอะมากนะครับก็อย่างที่บอกว่าถ้าเกิดว่าเป็นของที่พี่ต๊อดจะขายเนี่ยก็เข้าไปดูรีวิวในเพจ
ใช่ใช่ครับๆนะครับส่วนใหญ่จะเป็นรีวิวจริงทั้งหมดครับ
นะครับแล้วรีวิวจริง คือรีวิวจริงๆของที่แบบว่าพี่เขาคัดมาแล้วว่าจะขาย
ใช่ใช่ครับ
นะครับก็สามารถเข้าไปดูได้
ใช่ครับ
มีเบอร์โทรไหมพี่
มีครับมีครับก็ เบอร์ส่วนตัวนะครับ 0988254015 นะครับแล้วก็ร้านนะครับก็จะมีอยู่ 3 สาขานะตอนนี้นะครับก็มี TOD บ้านฉางนะครับแล้วก็ TOD ปลวกแดงนะครับใกล้ที่ไหนไปที่นั่นได้เลยนะครับ
ครับปลวกแดงเคยไปมาแล้ว
คนปลวกแดงมาแล้ว
เดี๋ยวไว้ว่างๆเราไปเที่ยวสาขาบ้านฉางดีกว่า
ครับบ้านฉางครับบ้านฉางก็สวยงาม
โอเคถ้างั้นเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ครับเราลากันไปก่อนนะครับสำหรับคลิปต่อไปจะเป็นอะไรก็ฝากติดตามด้วยครับสำหรับคลิปนี้ครับไปกันก่อนครับ
ครับสวัสดีครับเอ็มสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ